ตอนที่ยี่สิบสอง หนุ่มเนื้อหอม องค์ประชุมชาวเกาะเล็กทยอยสลายตัวหลังจากการลงมติเรื่องสร้างบังกะโลเสร็จสิ้น ชาวบ้านบางส่วนแสดงเจตจำนงขอหารือธุระส่วนตัวกับผู้ใหญ่คราม บางส่วนที่ไม่มีปัญหาอะไรก็จับกลุ่มเมาเรื่องคนบนเกาะไปเรื่อยเปื่อย บรรยากาศในร้านเจ๊ปูมักครึกครื้นเช่นนี้เสมอทุกเช้าวันอาทิตย์ เพราะพวกชาวบ้านจะมารวมตัวกันพร้อมหน้า หารือทั้งเรื่องงานราษฎร์และงานหลวงซึ่งเกี่ยวข้องกับเกาะเล็ก พิมนารากวาดตามองความโกลาหลทั่วบริเวณร้าน หล่อนเริ่มคุ้นชินกับผู้คนบนเกาะมากขึ้น วันนี้มีคนเข้ามาทักหล่อนมากมาย พิมนาราจำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้แต่ใช้วิธีแจกยิ้มขัดตาทับแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า วันนี้พามดึงหล่อนมานั่งรวมกับครอบครัวของลุงเกิด พอประชุมเสร็จ เกิดพิกุลและพามก็ลุกไปคุยธุระกับคนอื่นๆ ทิ้งหล่อนไว้กับมะลิและโมก ส่วนอัญชันนั้นหายตัวไปตั้งแต่เริ่มประชุมแล้ว พิมนารามองหาพาม เห็นเขากำลังยืนคุยอยู่กับหญิงสาวชื่อแก้ว ซึ่งเคยนำขนมมาฝากที่บ้าน คิดว่าเขาอาจคุยอีกนาน หล่อนจึงหันไปชวนมะลิกับโมก สั่งอาหารจานเดียวของร้านเจ๊ปูกินแก้หิว ห่างออกไปไม่ไกล พามกำลังคุยออกรถอยู่กับนางกรองทองและกรองแก้ว ทั้งเรื่องการประชุมในวันนี้ แล้วก็เลยมาถึงเรื่องสัพเพเหระทั่วไป อ้อ เกือบลืมบอก ขนมที่เอามาฝากวันก่อนอร่อยมากเลยครับป้าทอง ขอบคุณมากนะครับ ถาดนั้นฝีมือนางแก้วมัน นางกรองทองยกความดีให้บุตรสาว พามจึงหันไปยิ้มกับกรองแก้ว ฝีมือไม่ตกเหมือนเดิมนะแก้ว กรองแก้วยิ้มรับเอียงอาย หล่อนบังเอิญเห็นว่าพิมนารากำลังจ้องมองมาที่หล่อนกับพามพอดี จึงนึกเรื่องที่จะพูดขึ้นได้ เห็นคุณพรีมบอกว่าอยากจะมาทำขนมที่บ้านบ้าง แต่ต้องรอขออนุญาตพี่พามก่อน ตกลงพี่พามอนุญาตให้คุณพรีมมาไหมคะ หรอ ยังไม่เห็นเขาพูดอะไร ดูท่าเธอจะชอบทำขนมมากเลยนะคะ แก้วเห็นเธอนั่งเหงาอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไร พี่พามน่าจะอนุญาตให้เธอมาลองทำเล่นๆที่บ้านแก้ว กรองแก้วเสนอประสา คนมีน้ำใจ ซึ่งนั่นเป็นเสน่ห์ของชาวเกาะที่พามหลงไหลเป็นที่สุด คนที่นี่เป็นมิตร เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน วิถีชีวิตดำเนินไปอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย หาใช่ต่างคนต่างเอาตัวรอดอย่างคนในเมือง เอางั้นก็ได้ ขอบใจแก้วมากนะ วันไหนว่างๆ พี่จะพาเขาไปหาที่บ้าน กรองแก้วยิ้มรับยินดี เออ แล้วยังปวดไหล่อยู่หรือเปล่าล่ะพาม นางกรองทองถามถึงโรคเรื้อรังของพามขึ้นมาบ้าง สมัยที่พามเข้ามาที่เกาะวันแรกๆ เขาสะบักสะบอมมาก เนื้อตัวมีแต่บาดแผล ที่หนักสุดก็คือแผลถูกยิง ซึ่งยังไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี กรองทองจึงต้องใช้ความรู้ที่มีอยู่บ้าง ช่วยดูแลรักษาให้พามกลับมามีสภาพเป็นผู้เป็นคนอีกครั้ง ดีมากแล้วครับป้าทอง สมุนไพรป้าทองเยี่ยมจริงๆ พามคลำหัวไหล่เบาๆ บาดแผลอื่นแห้งจนตกสะเก็ดเหลือแต่ร่องรอยจางๆ แต่อาการเจ็บที่หัวไหล่ยังคงเรื้อรัง สร้างความทรมานให้เขาอยู่เป็นนิจ พามคิดว่าเขาได้รับบาดเจ็บตรงส่วนนี้มาตั้งแต่ตอนเฮลิคอปเตอร์ตก แล้วต่อมายังถูกยิงตกหน้าผาอีก การเคลื่อนไหวผิดจังหวะทำให้หัวไหล่ของเขาเคล็ด บางทีอาจถึงขั้นกล้ามเนื้อฉีกขาด แต่พามก็ยังไม่เคยแวะไปตรวจกับหมอจริงๆเสียที ป้าทอง ป้าทอง บุคคลทั้งสามหันไปตามเสียงเรียกของบุรุษผู้มาใหม่ จึงเห็นว่าหนึ่งในสมาชิกเกาะเล็กกำลังวิ่งหน้าตื่นเข้ามาหานางกรองทอง อะไรวะ นางบัวมันเจ็บท้องคลอดจ้ะป้า ชายหนุ่มรายงานเร็วปรือ แล้วก็หยุดหอบท่าทางเหมือนคนหายใจไม่ทัน เอาเฮ้ย จะคลอดแล้วเหรอ จ้ะ ป้ารีบไปเถอะ มันร้องอย่างกับท้องจะแตก เขาเร่ง สีหน้าไม่สู้ดี ด้วยเป็นห่วงเมียที่กำลังจะคลอด ซ้ำยังเป็นท้องแรกเสียด้วย แก้ว เอ็งกลับไปเอาของที่บ้านแล้วรีบตามไปนะ หมอตำแยประจำเกาะสั่งบุตรสาว แล้วรีบวิ่งตามหลังคนหนุ่มไปด้วยความเร็วเท่าที่สภาพร่างกายของหญิงวัยห้าสิบจะเอื้ออำนวย ส่วนกรองแก้วก็รีบขอตัวแยกย้ายจากพาม พามมองความโกลาหลวุ่นวายด้วยความเคยชิน ตลอดสองเดือนที่อยู่บนเกาะ พามเห็นชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องเจ็บไข้วิ่งมาร้องขอความช่วยเหลือกับนางกรองทองบ่อยครั้ง เรื่องที่มาให้เห็นบ่อยที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการทำคลอด นางกรองทองเป็นหมอตำแยฝีมือดี สมาชิกบนเกาะกว่าครึ่งล้วนแต่ผ่านการทำคลอดโดยฝีมือของนางมาแล้วทั้งสิ้น หลังจากสองแม่ลูกวิ่งตามไปช่วยผู้หญิงเจ็บท้องคลอดแล้ว พามจึงหันกลับไปหาพิมนารา ซึ่งกำลังนั่งกินข้าวผัดกับมะลิเนื้อโมกอยู่ที่โต๊ะเดิม มีนายเกิดและนางพิกุล ซึ่งคุยธุระกับผู้ใหญ่ครามเสร็จเรียบร้อยมาร่วมวงด้วย เดี๋ยวคืนนี้มะลิไม่ต้องไปนอนเป็นเพื่อนพี่พรีมแล้วนะจ๊ะ พามบอก มะลิเงยหน้าขึ้น ขมวดคิ้วมุ่นทันที อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ เมียพี่พามเลิกกลัวผีแล้วหรอ มะลิถามด้วยความสงสัย ทั้งที่ยังเคี้ยวข้าวผัดอยู่เต็มปาก พามทำหน้าปั้นยาก เมื่อสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเกิดเงยหน้าขึ้น มองเขาเป็นจุดเดียว เป็นแววตาที่แฝงความอยากรู้อยากเห็นไว้มากเสียด้วย คือหลายวันมานี้ขายปลาได้มาก ผมว่าจะพักสักสองสามวันครับลุง เขาอธิบายเหตุผล และนายเกิดก็พยักหน้าเข้าใจ เออ ดีดี เอ็งมันไม่ใช่คนทะเลแท้ๆ อย่าหักโหมมากเลย เอาแค่พอมีพอใช้ก็พอ งั้นมะลิไปนอนเป็นเพื่อนพี่พามก็ได้ เจ้าตัวเล็กแทรกขึ้นมาอีก พามทำหน้าอีหลักอีเหลือพิกล ไม่ทันได้ปฏิเสธน้ำใจของมะลิ เสียงนายเกิดก็ดังแทรกขึ้นมา เอ็งจะไปกวนพี่เขาทำไมวะ บ้านเราก็มีนางคนนี้นี่ จุนไม่เข้าเรื่อง คนที่เหลือต้องพยายามกลั้นหัวเราะกับท่าทางตาขวางของแม่หนูมะลิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิมนารา ความจริงมีมะลิมานอนเป็นเพื่อนบ่อยๆ หล่อนก็คุ้นชินเสียแล้ว แต่ติดว่าคืนนี้พามไม่มีแผนจะออกเรือ หล่อนจึงต้องขาดเพื่อนคู่หูไปโดยปริยาย หากเลือกได้ พิมนาราอยากได้มะลิมานอนเป็นเพื่อนมากกว่าพาม รายแรกนั้นอาจจะพูดมากและวุ่นวายออกสักหน่อย แต่ก็ไร้พิษสง ผิดกับรายหลัง ซึ่งหล่อนมอบความไว้วางใจไม่ได้เลย ดูอย่างเหตุการณ์เมื่อตอนเช้าที่น้ำตก หล่อนก็หลวมตัวพลาดท่าแก่เขาไปอีกครั้ง พิมนาราไม่เข้าใจตัวเอง เหตุใดหล่อนจึงต้องโอนอ่อนตามใจพามอยู่ร่ำไป บางทีอาจเป็นเพราะหล่อนรักเขาจนหมดหัวใจ แม้ว่าเขาจะสัมผัสความรักของหล่อนไม่ได้เลยก็ตาม จวบเมื่อดวงตะวันเคลื่อนขึ้นสูงเกือบตรงศีรษะ พามจึงได้เวลากล่าวอำลากับครอบครัวของนายเกิด และพาพิมนาราแยกย้ายกลับบ้าน พิมนาราฮัมเพลงเดินตามหลังร่างสูง ชื่นชมกล้วยไม้ช่องามของกำนัลจากเด็กชายโมกในมือของตัวเองไปอย่างอารมณ์ดี เกิดมาไม่เคยเห็นกล้วยไม้หรือไง พามประชดประชันเข้าให้แล้วคว้าเอากล้วยไม้ของหล่อนไปต่อหน้าต่อตา เป็นผลให้รอยยิ้มเบิกบานบนใบหน้าหวานหุบฉับลงทันใด จับเบาๆสิคะพี่พาม เดี๋ยวมันก็ช้ำหรอก หล่อนโวยวาย ทำตาขวางใส่เขาอย่างไม่ชอบใจนัก มันจะช้ำเพราะเธอเอาแต่จ้องเอาอยู่อย่างนี้แหละ เขาพานหาเรื่อง จนพิมนาราชักมีโมโหขึ้นมาบ้าง ก็ของของพรีม พรีมจะมองแล้วใครจะทำไม หล่อนประกาศสิทธิ์ พลางพยายามยื้อแย่งเอาของกลับคืน แต่พามไม่ยอมง่ายๆ เธอไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างที่เป็นของเธอ ตอนนี้มันถือเป็นของฉันทั้งหมด พิมนาราถลึงตาโต ก่อนจะกรีดร้องด้วยความอัดอั้นตันใจ เอาของพรีมคืนมานะ หล่อนพยายามกระโดดหมายจะคว้าเอาช่อกล้วยไม้ในมือหนา ซึ่งถูกชูขึ้นสูงเหนือศีรษะ แต่ไม่เป็นผล พิมนาราสูงเพียงแค่ไหล่ของพาม ของกำนัลจากโมกจึงอยู่ไกลเกินเอื้อม พามหมุนตัวหลบหลีกหล่อนอย่างคล่องแคล่ว ยิ่งเห็นหล่อนเดือดพล่านเพราะต้องการทวงของคืน พามยิ่งเหมือนจะสนุก คนทั้งคู่เดินเกือบถึงตัวบ้านเข้าไปทุกที แต่พิมนาราก็ยังไม่อาจแตะช่อกล้วยไม้ได้แม้แต่นิดเดียว พี่พาม พริมบอกให้เอาคืนมา พามหันมาทำหน้ายียวน โบกช่อกล้วยไม้ของหล่อนสะบัดไหว จนกลีบดอกต้านลมทำท่าจะบอบช้ำ พิมนารากัดริมฝีปาก หล่อนถูกกลั่นแกล้งโดยไม่มีทางสู้ ไม่รู้จะไปฟ้องใครได้ ระหว่างที่บุคคลทั้งสองกำลังยื้อแย่งช่อกล้วยไม้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ก็มีเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งผ่านเข้ามาบริเวณนั้น พามกับพิมนาราชะงัก ฝ่ายผู้ผ่านมาก็ชะงักเช่นกัน นารีมองสองหนุ่มสาวด้วยแววตาขุ่นขวาง เกือบจะสะบัดหน้าเดินหนีแต่พามร้องทักไว้เสียก่อน นารี ไปไหนมาจ๊ะ ไม่เห็นไปประชุมที่ร้านเจ๊ปู นารีหันมาทำตาลุกวาวใส่พาม และก็เผื่อแผ่ความเกลียดชังไปถึงพิมนารา ซึ่งยืนหลบอยู่หลังร่างสูงด้วย นารีเป็นอะไรหรือเปล่า พามถามด้วยความเป็นห่วง สภาพของนารีในตอนนี้ต้องเรียกว่าดูไม่ได้ ใบหน้าซีดเซียว ขอบตาบวมช้ำ เสื้อผ้ายับย่นไม่เรียบร้อย พามไม่เคยเห็นนารีเป็นอย่างนี้ หล่อนดูเหมือนคนเสียศูนย์ ซึ่งพามคิดว่าบางทีเขาอาจมีส่วนทำให้หล่อนเป็นอย่างนี้ พี่พามสนใจฉันด้วยเหรอจ๊ะ หล่อนถามเสียงเครือ ทำท่าจะสะอื้นขึ้นมาอีก พามและพิมนาราผงะตกใจไปตามๆกัน พามทำหน้าอีหลักอีเหลือ สบตากับพิมนาราด้วยความอึดอัดใจ ระหว่างที่นารีเริ่มจะส่งเสียงกระซิก และพามคิดว่าเขาควรจะต้องแสดงน้ำใจกับนารีบ้าง นารีไม่สบายหรอ หน้าตาไม่ค่อยดีเลย เขาเดินเข้าไปใกล้ถามด้วยเสียงอาทร จะสบายได้ยังไงล่ะจ๊ะ ฉันนอนไม่หลับสักคืน หลับตาก็เห็นแต่พี่ภาพพี่พามกับนางนี่อยู่ด้วยกัน ฉันทำใจไม่ได้หรอก นารีชี้นิ้วไปทางพิมนาราซึ่งยืนห่างออกไป หล่อนเบ้หน้า ปาดน้ำตาป้อยๆ แลดูแล้วช่างน่าสงสารนัก พามถอนใจเบาๆ ส่วนพิมนาราได้แต่ยืนทำตาปริบ มองนารีด้วยความรู้สึกสับสน หล่อนไม่รู้ว่าทำอะไรผิดไป นารีจึงได้จงเกลียดจงชังหล่อนนัก ความว่านารีชอบพาม แต่หล่อนก็ไม่ได้เป็นคนวิ่งตามพามมาที่เกาะนี้เสียหน่อย เป็นพามเองต่างหากที่ลากหล่อนมา แล้วก็ทำให้นารีเสียใจ พิมนาราคิดว่านารีไม่ควรโยนความเกลียดชังมาให้หล่อน พามควรจะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องทั้งหมดมากกว่า ผู้หญิงเสียใจขนาดนี้ แสดงว่าก่อนหน้า พามคงให้ความหวังกันไว้มาก หล่อนคิดอย่างแค้นเคืองแทนเพศเดียวกัน เธอขึ้นบ้านไปก่อน พิมนาราตีหน้ายุ่งกับคำสั่งของพาม หล่อนยืนเฉย มองหน้านารีสลับกับหน้าพามด้วยอารมณ์ขุ่นมัว หล่อนไม่พอใจที่ถูกไล่ราวกับเป็นส่วนเกิน ทั้งที่หล่อนพักอยู่ที่นี่ หากใครต้องการสถานที่พลอดรักปลอบใจกันก็ควรจะไปหาที่อื่น พิมนาราเชิดหน้าขึ้นไม่คิดได้ดังนั้น บอกให้ขึ้นบ้านไปก่อนไง เสียงดุๆของพามทำให้หล่อนชักลังเล คิดว่าดื้อกับเขาอาจไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ เอ๊ะ พูดไม่ฟังพิมนารา ฉันบอกให้ขึ้นบ้านไปไง พิมนาราทำหน้ามุ่ย เห็นนารีจ้องมองมาด้วยแววตาท้าทายหล่อนก็ยิ่งอารมณ์เสีย ตัดสินใจสะบัดตัวเดินกระแทกเท้าขึ้นบ้านไปอย่างไม่เต็มใจจบตอนที่ ยี่สิบสอง ค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า ตอนที่ ยี่สิบสาม มีชื่อตอนว่า หน้าที่เมีย และเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ช่อง Thuwadara Story อยู่กันไปได้ยาวๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่อง เมื่อลงคลิปเรื่องเมียจำเลยจบแล้ว จะได้มีเรื่องอื่นๆมาลงให้ฟังกันอีกไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้อยู่ด้วยกันไปยาวๆ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ